แกหายไปไหนมาฮะ ฉันโทรหาแกตั้งแต่เที่ยงติดต่อไม่ได้เลยเนี่ย นี่ฉันปั่นงานส่งงานเองมาแล้วอุตส่าห์ใส่ชุดอื่นมาด้วยวู้
ขอโทษก็เมื่อกี้ถ่ายรูปเสร็จใช่ปะแล้วก็เข้ามาแล้วเว้ยแต่บันไดเลื่อนมันเสียก็เลยวิ่งขึ้นบันไดหนีไฟมาหาแก
เอ้า แล้วทำไมแกไม่ขึ้นลิฟต์ฮะ
39มันไม่เปิดลิฟต์ชั้นหนึ่งในชั้นสามไหมล่ะ
หมายถึงจากชั้น3ไปชั้น6ไง แกนี่ความจำเลอะเลือนแล้ว
เออเนาะสงสัยรีบเกิน
ค่ะ ขนาดรีบยังไม่หาฉันตอนฟ้าปิด
ก็ดีกว่าไม่เจอเลยไหม
เออเออมาก็ดีแล้ว ฉันนี่เป็นห่วงแกอยู่ช่วงเนี้ย ในมอมีเรื่องแปลกๆด้วย
เรื่องอะไรอ่ะ
เออเดี๋ยวเอารูปลงคอมก่อน จะได้รีบกลับ แล้วเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟัง
สถานการณ์ล่าสุดจากเหตุการณ์นิสิตหายตัวไปในพื้นที่มหาวิทยาลัยตั้งแต่เที่ยงวันที่ผ่านมานั้น มีรายชื่อเพิ่มเติมเป็น 59 รายแล้ว และยังไม่มีเบาะแสใดๆ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถแจ้งมาได้ที่หมายเลข 02 215
เดี๋ยวนะ นายกำลังจะหมายความว่า มีคนอื่นหลุดเข้ามาอีกเหรอ
ใช่ เราได้ยินว่ามีคนหลุดเข้ามา ตอนเนี้ยไม่มีใครรู้หรอกว่าคนหลุดเข้ามาเยอะแค่ไหน แต่การ์ดอะน่าจะเริ่มไล่จับคนพวกนั้นแล้ว
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีคนหลุดเข้ามาได้อีกอะ
ก่อนที่เราจะมาเจอนายอะเราไปปรึกษากับเอ็นไลท์มานะ เอ็นไลท์บอกว่า เอ็นไลท์รบกวนหน่อยสิ เรามีเรื่องจะปรึกษา
เรื่องคนที่หลุดเข้ามาใช่ไหม
ใช่ มันเกิดอะไรขึ้นอะ
เป็นไปดังคำพยากรณ์คาดไว้ หากจุฬาครบ100 ปี จะบังเกิดหนึ่งทิวาราตรีที่โลกคู่ขนานจะขยับมาทับซ้อน ประตูมิติจะถูกเปิด คนที่ข้ามมิติจะมีบางอย่างสูญหายไปพร้อมกับตัวตนตลอดกาล แต่จะมีอยู่ผู้หนึ่งที่มาพร้อมกับของที่เรียกสิ่งที่สูญหายเหล่านั้นกลับคืนมาได้
แล้วมันหมายความว่ายังไง เอ็นไลได้บอกไว้ไหม
ที่อะไรพอจะตอบได้นะ เธอบอกว่าภายใน 24 ชั่วโมงเนี้ย ถ้าคนที่หลุดเข้ามาจากอีกโลกแล้วยังไม่สามารถกลับไปได้อะตัวตนของพวกเขาจะค่อยๆดับสลาย ส่วนอะไรที่มันจะหายไปพร้อมกับตัวตนเนี่ย เราก็ยังตอบไม่ได้นะ แต่ที่มั่นใจอย่างหนึ่งอ่ะก็คือ ผู้หญิงคนที่นายเจออะคือคนในคำพยากรณ์นั่นแหละ
แต่เธอมาช่วยเราไม่ได้หรอก เธอกลับโลกของเธอไปแล้ว หยุดนะ เดี๋ยวจอยนายจะทำอะไรอ่ะ
ก็ช่วยคนนั้นไง
ฉันเข้าใจ แต่นายแน่ใจแล้วจริงๆเหรอ
ถามทำไมอ่ะ เห็นคนเดือดร้อนเราก็ต้องช่วยไม่ใช่เหรอ
ตกลง งั้นนายอยู่เฉยๆนะ เพราะอย่างนี้เนี่ยเหรอถึงต้องให้ผู้หญิงคนนั้นช่วย
เธอเป็นคนเดียวที่คุยกับเรารู้เรื่อง ส่วนคนอื่น ก็เป็นแบบนี้แหละ
แล้วเราจะทำยังไง
เราต้องพาผู้หญิงคนนั้นกลับมา
อ่ะเฟิร์สฉันโอนเสร็จแล้วนะ รูปอยู่ในนั้นแหละไม่ได้ลบ กล้องอ่ะหัดลบมั่งดิวะไม่งั้นก็เอาลงคอมไว้เดี๋ยวหายนะเว้ย
ค่ะแม่ แหมนี่เพื่อนหรือนี่แม่นะคะ
นี่ถ้าฉันเป็นแม่แกฉันไม่เลี้ยงให้เสียเขาสึกหรอกอย่า อ่ะดูสิใช้ได้ที่ไหนให้ไปถ่ายรูปตึกได้รูปผู้ชายมาเฉย
ผู้ชาย ไหนมาดูดิ
ลืม ผู้ชายคณะไหนวะขนาดรูปเลยยังหล่อเลยอ่ะ
นึกไม่ออกอ่ะ
เออลืมก็แล้วไปอย่าไว้ให้เห็นว่าแอบไปมีแฟนนะเรื่องจริงด้วย
นี่เพื่อนนะจ๊ะ
นายลองเล่าให้เราฟังหน่อยสิว่านายพาผู้หญิงคนนั้นกลับไปได้ยังไง
ตอนนั้นเหรอ ผู้หญิงคนนั้นหยิบกล้องถ่ายรูปออกขึ้นมาถ่าย แล้วฉันก็เห็นกระดาษแผ่นหนึ่งมันสว่างขึ้นมา ฉันเดินเข้าไปดู มันเขียนเอาไว้ว่า ความทรงจำอะ
แล้วมันหมายความว่ายังไง
ตอนแรกฉันก็ไม่แน่ใจว่าฉันคิดถูกไหม ฉันได้ย้อนความทรงจำกลับไปในโลกของเธอ โดยที่ฉันช่วยส่งพลังให้ แล้วเธอก็หายไป
หากจุฬาครบ100 ปี ประตูมิติจะถูกเปิด คนที่ข้ามมิติจะมีบางอย่างสูญหายไปพร้อมกับตัวตนตลอดกาล แต่จะมีอยู่ผู้หนึ่งที่มาพร้อมกับของที่เรียกสิ่งที่สูญหายเหล่านั้นกลับคืนมาได้
เขาเรียกว่ากล้องถ่ายรูป ถ้าเกิดนายกดตรงนี้ มันก็จะถ่ายในสิ่งที่มันเห็น แล้วเวลาที่เราไปดูรูปเก่าๆอ่ะ มันก็เหมือนได้ย้อนความทรงจำไง
สิ่งที่หายพร้อมกับตัวตน ก็คือความทรงจำ
ส่วนสิ่งที่มาพร้อมกับผู้หญิงคนนั้น แล้วเรียกความทรงจำกลับคืนมาได้ ก็คือกล้องถ่ายรูปแน่ๆ ถ้าคำพยากรณ์ที่ไนท์บอกไว้เป็นจริง ตัวตนของพวกคนที่หลุดเข้ามา จะหายไปพร้อมกับความทรงจำ ภายใน 24 ชั่วโมง แล้วผู้หญิงที่หลุดมาที่นี่ตั้งหลายชั่วโมงแล้วล่ะ เขาจะเป็นยังไงมั้งเนี่ย
เออเฟิร์สชื่อจริงแกชื่อว่าอะไรวะ
อะไรนะ แกลืมชื่อฉันเหรอ
มันนึกไม่ออกอ่ะแกก็บอกมาเถอะนะ
เออเออ ขี้เกียจสะกดให้เดี๋ยวเขียนให้ละกัน
โอ๊ยจบแล้วชีวิตปีหนึ่ง กลับบ้านกัน
ยังเหลือ final อยู่ไหม เออฝากบอกมาร์กแกด้วยนะว่าส่งฉันที่เดิมด้วย
ที่เดิม บ้านแกอยู่ทางเดียวกับฉันเหรอวะ
เป็นไรวะเนี่ยยายแสง บ้านฉันก็อยู่ตรงเซ็นทรัลลาดพร้าวอ่ะ
เอ้า
แปลกๆนะเราเนี่ย
เออ วันนี้มันแรงๆอ่ะ มันวุ่นๆด้วยแหละปวดหัว
โอเคงั้นก็รีบเก็บของกลับบ้านไปนอนไป
เดี๋ยวไปเข้าน้ำก่อน
ไปด้วย
ตอนนี้10 นาทีเที่ยง แสดงว่าเรายังมีเวลาประมาณ 12 ชั่วโมงที่ช่วยแก้ไขในเรื่องนี้
แล้วเราจะพาคนที่หลุดออกมามารวมกันได้ยังไงล่ะจะมีกี่คนก็ไม่รู้
เราก็ยังไม่แน่ใจ แต่ไม่ต้องห่วงหรอก เราให้เอไลหาคนช่วยไปแล้ว ส่วนเรื่องผู้หญิงคนนั้นน่ะ นายจัดการเองได้ใช่ไหม
ที่เรียกพวกเรามาเกี่ยวกับคนที่หลุดเข้ามาใช่ป่ะ
ใช่ ตอนนี้มีคนจากอีกโลกหลุดเข้ามา เราอยากให้ทุกคนพาตัวพวกเขามารวมกันที่นี่
แล้วทำไมเราต้องช่วยด้วยล่ะ ก็อย่างที่เอ็นไลท์บอก ถึงคนพวกนั้นจะหลุดเข้ามาที่นี่ครบ 24 ชั่วโมงแล้วตัวตนจะหายไปอ่ะ มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพวกเราปะ
เออ นั่นดิ เพราะที่จริงแล้วอ่ะ โลกคู่ขนานก็ไม่สมควรที่จะต้องมาบรรจบกัน
มันก็จริง โลกคู่ขนานมันไม่ควรที่จะมาบรรจบกัน แต่ถ้าเราสามารถช่วยเขาได้โดยที่มันไม่หนักหนาอะไรอ่ะ เราก็ควรจะช่วยเขาไม่ใช่หรอ
จริงๆแล้วอ่ะ พวกเราทุกคนอ่ะ ก็พร้อมที่จะช่วยนั่นแหละ นายมีอะไรอยากให้เราช่วยอ่ะ ก็บอกได้เลย
เอ็นไลท์ดูให้หน่อยสิว่าตอนนี้มีทั้งหมดกี่คน
ตอนนี้มีทั้งหมด 98 คน ยังไม่รวมผู้หญิงที่แดนเจอนะ ฟอร์จูนนายช่วยดูให้หน่อยได้ไหม ว่าจะมีคนหลุดเข้ามาอีกถึงเมื่อไหร่ แล้วคนพวกนั้นน่ะจะออกไปได้หรือเปล่า
สิ่งที่พอจะตอบได้อะก็คือ คนที่จะหลุดเข้ามา มีทั้งหมด100คน และคนสุดท้ายอ่ะ ก็จะมาถึงตอนเที่ยงนี้เนี่ยแหละ แต่ว่าเรื่องที่จะส่งพวกนั้นกลับไปได้หรือเปล่าอ่ะ ตอบไม่ได้จริงๆ
โอเค ทุกคนเข้าใจตรงกันนะ เราต้องช่วยคนทั้งหมด 99 คน โดยเราจะแบ่งให้
เดี๋ยว แล้วผู้หญิงคนนั้นล่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอก แดนจะพาเธอกลับมาพร้อมกับความทรงจำเอง
ใครปามาวะ เฟิร์สฝากทิ้งหน่อย
ถ้าคุณได้รับข้อความนี้ ผมคือคนที่อยู่ในกล้องของคุณ และผมต้องการความช่วยเหลือจากคุณ ขอให้คุณพกกล้องมาหาผม นึกถึงที่สุดท้ายก่อนที่ความทรงจำของคุณจะหายไป แล้วมาหาผม ผมขอร้อง
แสงแกกลับบ้านไปก่อนเลยนะฝากเก็บด้วย
ฮะ เดี๋ยวมันจะไปไหนอะมันจะปิดแล้วนะเฟิร์ส
เดี๋ยวเจอกัน นาย
คุณไหวไหม
ฉันจำนายได้
ไม่เป็นไรนะคุณ นอนต่อเถอะ
ขณะนี้ตรวจพบกลุ่มคนแปลกปลอม ขอให้การ์ดทุกนายแยกย้ายกันไปพากันมารวมตัวที่นี่
เพื่อนคุณไม่เป็นอะไรหรอก
แต่นี่เพื่อนฉันนะ
คุณ ถ้าคุณอยากช่วยเพื่อนคุณอ่ะ คุณต้องฟังผมนะ